สวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ เรามีสิ่งดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ ใช้รถเนี่ย คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ปัจจุบันออปชันที่มีมาให้เกือบทุกคันคือกระจกไฟฟ้าครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราใช้กระจกไฟฟ้านะครับ เวลาขับ บางครั้งกดขึ้นกดลงใหม่ๆใช้ได้ปกติครับ แต่พอเวลาเริ่มผ่านไป อยากกดกระจกลง เอ๊ะทำไมกระจกไม่ลงนะครับทำไมกระจกมันติด บางครั้งอุ๊ยกระจกเสียหรือเปล่าเนาะเอาไปให้ช่างกระจกซ่อมกันอีกแล้วครับ เรามีวิธีหรือเทคนิคง่ายๆนะครับในการใช้กระจกไฟฟ้านะครับ แต่ก่อนอื่นเราขออธิบายก่อนครับว่าหลักการทำงานของกระจกไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับจะมีตัวสวิตช์นะครับ กดขึ้นกดลงนะครับ ซึ่งตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ มันก็เหมือนสะพานไฟแล้วครับ แตะขึ้นแตะลงคอยให้มอเตอร์หมุนนะครับ เราดูการสาธิตกันต่อครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับ รถทุกคันมีนะครับ ที่มีกระจกไฟฟ้านะครับ ปกติเนี่ยลองซูมเข้ามาใกล้ๆครับ ตัวนี้จะมีหัวคอมนะครับ หัวคอมของตัวมอเตอร์นะครับสองข้างจะเป็นแปรงถ่านนะครับ เวลาเรากดกระจกปุ๊บมอเตอร์ก็จะหมุนหมุนหมุนทำให้เฟืองตัวนี้นะครับ หมุนยกกระจกเราขึ้นนะครับ แต่พอถ้าสมมติว่าเวลาเรากดสุดเนี่ย ตัวกระจกมันสุดปุ๊บเฟืองตัวนี้จะหยุด แต่ถ้าเราจะพยายามกดให้มันขึ้นอีก มอเตอร์ตัวนี้ก็จะพยายามหมุนครับ จะมีความร้อนสะสมที่แป้งถ่านและหัวคอมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถึงระดับหนึ่งเขาเรียกว่ามันจะอาร์คติดก็หัวคอมกับแป้งถ่านจะติดจึ๊กและไม่สามารถหมุนได้อีกเลยนะครับ นั่นก็คือที่มานะครับที่เวลาเรากดกระจกไฟฟ้า เอ๊ะทำไมกดลงไม่ได้ เพราะหัวคอมกับแป้งถ่านอาร์คติดกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูเทคนิคครับว่าเราเวลาเราใช้กระจกไฟฟ้า เราควรทำยังไงนะครับ สมมุติว่ากระจกไฟฟ้านะครับ เอาบานอื่นที่ไม่มีออโต้นะครับ ถ้าออโต้ก็ใช้ปกติครับ กดลงกดขึ้นนะครับ เป็นปกตินะครับ แต่สมมติว่านี่ไม่ใช่เป็นที่เป็นออโต้นะครับ เวลาเรากดขึ้น ฟืดนะครับ พอถึง ให้ปล่อยครับ ได้ยินเสียงปุ๊บ ปล่อยเลยนะครับ อย่าทำแบบนี้ครับ ขึ้นปุ๊บปุ๊บกดค้าง ยิ่งค้างนานแค่ไหน ตัวหัวคอมก็จะโดนอาร์คติดนานแค่นั้นแหละครับ แล้วบางครั้งเราอยากใช้อีกทีนึงก็ไม่สามารถใช้ได้ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ วิธีใช้ง่าย ๆนะครับ กระจกไฟฟ้า กดลงนะครับ หรือว่าเวลากดขึ้น ถ้าได้ยินเสียงปุ๊บหรือว่าสุดให้ปล่อย ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ มอเตอร์ก็จะอยู่กับเรา ทนทนนานๆ ไม่ต้องไปหาช่างบ่อยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆครับ ที่เรามาฝากกันจากอู่คุณเล้งครับ สวัสดีครับ